เดี๋ยววันนี้มาทดสอบลูกยิงปลานะครับ ด้วยหน้าไม้ตัวนี้นะครับ หน้าไม้ตัวนี้มันเป็นร่องหกมิลนะครับ ก็ต้องใช้ลูกยิงปลาตัวนี้นะครับ ลูกยิงปลา สำหรับยิงปลานะครับ แต่ผมลองยิงให้ดูว่ามันนิ่งขนาดไหนนะครับ ไม่ถนัดนะ มัน มีที่ช่วย อันนี้ใส่เทปไว้ก่อนนะครับ นี่ดันให้สุดนะครับ เป็นไกสองง่าม นะครับ แล้วก็กด รอบได้เลยครับ โอ้โหโคตรดี นะลูกออกดีมากนะครับ ระยะสิบเมตรนี่สบายนะครับ ยิงสายนะ ประมาณนี้ครับ